สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Mech Arena Robot Showdown ครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนวแอคชั่นนะครับ ให้เราเนี่ยนำหุ่นยนต์ไปต่อสู้กันแบบ ห้า วี ห้า นั่นเองครับ ตัวเกมสามารถเล่นแบบ Real-Time ได้นะครับ แล้วก็สามารถแข่งกับคนอื่นๆได้นั่นเองนะครับ ใครสนใจลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในส่วนของหน้าเมนูหลักของตัวเกมนะครับ ซึ่งณตอนนี้ผมก็จะมีหุ่นยนต์อยู่สองตัวนะครับ ก็ในส่วนของหุ่นยนต์เนี่ยเราสามารถที่จะทำการอัปเกรดได้นะครับเนี่ยเออใส่อาวุธอะไรเงี้ยให้หุ่นยนต์ได้นะครับ นี่เห็นไหมเดี๋ยวเราเข้ามาดูการในส่วนตรงนี้แล้วกันนะฮะ ก็ณตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปลองต่อสู้กันก่อนนะครับผมมากด Battle เข้าไปนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะไม่ได้อยู่ใน store ไทยนะครับ ก็ใครที่สนใจเนี่ยลิงก์โหลดผมจะเอาเป็นลิงก์ เอ พี เค ไว้ให้ใต้คลิปนะครับณตอนนี้ก็สามารถเล่นได้แค่โหมด Quick Match นะ เพราะว่าผมลองเล่นไปนิดหน่อยนะครับ ที่เหลือก็จะมีโหมดเอ่อ Tournament กับ Team Match นะครับที่จะเปิดนะหลังจากที่เลเวลมันอัพขึ้นไปนั่นเองนะครับ มากดเข้าไป Quick Match เลยนะครับผมหาแมตช์สักครู่หนึ่งนะฮะอืมตัวเกมก็ไม่ได้เล่นอะไรยุ่งยากนะครับผมอ่ามันจะเป็นของฝั่ง store แคนาดาบราซิลประมาณนี้นะครับอืมเล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เนอะนี่มาแล้วอ่าบรรยากาศตัวเกมนะครับ เข้ามาแล้วจ้า จัดไปฮะ นี่ คือตัวเกมเนี่ยนะตอนนี้ที่เล่นอ่าจะเจอทั้งบอทแล้วก็จะเจอทั้งคนนะครับผมเออ rank สูงๆขึ้นไปก็จะเจอคนเยอะหน่อยนะอ่ะเลือกหุ่นยนต์ครับผมอ่ะเลือกสักตัวเอาตัวนี้แล้วกันนะครับมาจัดไปฮะ นี่บรรยากาศจะเป็นประมาณนี้ครับผมไปเลยปึ๊บลงไปแล้วฮะก็ตัวเกมเนี่ยจะให้เราทำการแบบว่ายึดนะครับยึดพื้นที่เป็นการยึดธงอะไรประมาณนี้แหละนะครับผมแล้วก็คะแนนของใครด้านบนเนี่ยเต็มร้อยเมื่อไหร่นะครับของฝั่งไหนเต็มร้อยก็จะชนะไปนั่นเองนะครับประมาณนั้นนะโอเคมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวก่อนเดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้วยิงตรงไหนดีวะเนี่ยโอ้โหมันอยู่ด้านล่างหมดเลยอะยิงมาแล้วตัวนี้นี่ไงนี่ไงยิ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 งเอ้ยเอ้ยเป้าก็อาจจะแบบอ่าเล็งแบบยากนิดนึงนะครับผมอืมว่าผมเล่นอยู่ในโปรแกรมจำลองนะครับอาจจะเล็งยากนิดหน่อยนะฮะรอรอรอมามาดิครับพี่มาดิครับไปไหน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 มีหลบมีหลบอ่าหลบลงด้านล่างหลบลงด้านล่างแล้วก็อืมไม่ตายอ้าวกะว่าจะคิวซะหน่อยจบแล้วงานนี้ลุมลุมมัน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 อือมันจะมี delay ด้วยนะครับแบบว่าเออกระสุนหมดอะไรเงี้ย delay ค่อนข้างนานเหมือนกันนะห้าวิหกวิอ่ะโอเคเรียบร้อยหนึ่งตัวมายึดยึดธงก่อนยึดพื้นที่ครับผมโอเคเฮ้ยอีกตัวมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันขึ้นมามันขึ้นมาแล้วมันขึ้นขึ้นมาทำไมขึ้นมาทำไมนี่แน่โอเคสวยครับยึดได้แล้วหนึ่งที่ ไปครับ เดินไปครับ ใส่กระสุนปืนก่อน เราต้องยึดให้ได้เยอะๆฮะ คะแนนเราจะได้แบบขึ้นนำเขา โอเค สวยงาม โอ้ผมอยู่โคตรไกลเลย ยังมีอีกพื้นที่นะครับ พื้นที่ E นะฮะ ที่เราจะต้องไปยึดนะ ไปครับ ไปครับ โหอย่างไกลอ่ะ ไป เอาเลยขึ้นไป ขึ้นไป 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 ยิงมัน อ้าว โอ้ย ยิงเพื่อน ยิงเพื่อนได้ด้วยนะเกมเนี้ย เออ ยิงไม่โดน โดนแล้วเรียบร้อย โอเค สวย มายึดครับ โอเค ไม่ต้องยึด ชนะเลยนะฮะ เหมือนกับฝั่งนั้นมันตายไปหมดแล้วประมาณนั้นนะครับ นี่ บรรยากาศตัว gameplay ในส่วนของการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ตัวเกมยังไม่ได้มีอะไรเยอะแยะครับ ประมาณนี้คร่าวๆ เออ ก็ถ้าเกิดโหมดใหม่ๆเปิดขึ้นมาก็น่าจะแบบมีอะไรให้เล่นเพิ่มเติมขึ้นนะครับ อืม เวลาเล่นเสร็จก็จะได้พวก อี เอ็กซ์ พี ได้เงินอะไรมาอย่างนี้นะครับผม เนี่ย แล้วก็จะมีให้เราเปิดกล่องได้ด้วยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวลองไปเปิดกล่องแล้วกันนะฮะ มา เปิดเปิดเลย ปึ๊บ นี่ สะสมนะครับ เวลาเล่นเสร็จก็เปิดกล่องนะครับ ได้เงินเนี่ย เห็นไหม ได้อาวุธพวกนี้นะครับ แล้วก็สามารถอัปเกรดได้นั่นเอง อ่า นี่โอเค ในส่วนของการอัปเกรดก็กดเข้าไปที่ตัวหุ่นยนต์เลยครับผม อ่า มันจะมีขึ้นอยู่เห็นไหมฮะ แล้วก็กดเข้าไปที่อาวุธนั้น แล้วก็ทำงานอัปเกรดได้เลยนะครับ นี่เห็นไหม อัปเกรดได้อีกนะฮะ ประมาณนี้ครับผม นี่ โอเค เอ้ย มีอาวุธใหม่นี่ว่า อันไหนดีกว่ากันอ่ะ มันจะมีบอกอยู่นะครับ ว่าอันไหนมันจะเจ๋งกว่ากันอะไรยังไงนะครับ power เท่าไหร่ อะไรเงี้ยนะครับ บวกอะไรบ้างนะฮะ อืม ใส่นี้แล้วกัน อ่ะ โอเค ซื้อเลย ปึ๊บ ได้มาใหม่ครับผม ปิ้ง โอเค สวยงาม อ่า ใส่แล้วเรียบร้อยนะฮะ ต่อไปครับ มาดูหุ่นยนต์ตัวนี้บ้างนะครับ จริงๆแนะนำว่า เอ่อ ให้แบบดูเลยดีกว่านะครับ ว่าเราจะใช้หุ่นยนต์ตัวไหนเป็นหลักนะฮะ เพราะว่าเงินมันก็มีจำกัดเนาะในกระส่วนของการอัปเกรดอะไรเงี้ย เออ เนี่ยหมดแล้วเนี่ย เงินหมดแล้วเนี่ย อัปเกรดไม่ได้แล้วเนี่ย อ่า จบแล้วนะครับ เงินหมดแล้ว เออ เนี่ย ในส่วนนี้ก็จะเป็นการอัปเกรดนะครับ แล้วก็จะมีแบบว่าของมาให้เราบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ เวลาเราเล่นไปนะครับผม เออ เนี่ย ให้เรามากดรับของจากตรงนี้ได้นะครับ มันจะมีของแจกอยู่นะครับ อ่า ตามนี้ฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อะไรเงี้ยนะครับ ล็อกอินรายวันนะครับ ก็จะมีของแจกให้นะครับผม อืม แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเรานะครับ มาดูว่าเรามีอะไรหุ่นยนต์ตัวอื่นนะครับ ที่มันล็อกอยู่อะไรเงี้ยนะฮะ มันยังมีให้เราสามารถที่จะมา อ่า ทำการปลดล็อกนะครับ เพื่อที่จะหาหุ่นยนต์ตัวใหม่ๆได้นะครับ ซึ่งความสามารถหุ่นยนต์นะครับ ก็จะแตกต่างกันไปเนาะแต่ละตัวนะครับ เนี่ยเห็นไหม อืม มันจะมีความสามารถที่ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีเกรดที่ไม่เหมือนกันด้วยนะครับผม ระดับความแรงยิ่งสูงก็จะยิ่งเก่งนะครับ ประมาณนั้นนะ รวมถึงอาวุธด้วยนะฮะ อาวุธก็จะมีหลายระดับเลยนะครับ ตามนี้นะ ค่อยๆเล่นไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ปลดล็อกเอานะครับผม นี่ตามนี้เลย อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของร้านค้านะครับ สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะฮะอ่าเนี่ยร้านค้าพรีเมียมนะครับ ก็ใช้ไอ้นี่ครับในการซื้อนะครับ ซื้อของพรีเมียมพวกนี้นะเนี่ยสามารถที่จะมาเปิดกล่องหาของเจ๋งๆได้นะครับผมนะตรงนี้ผมยังมีเพชรไม่พอที่สามารถที่จะเปิดให้ดูได้นะครับ ก็เลยเอาตามนี้ก่อนนะคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับเออแล้วก็ทีนี้ตัวเกมนะฮะก็ กดนะครับเข้ามาดู setting จากด้านบนตรงนี้นะ ด้านซ้ายของจอนะครับ กดติ๊กเข้ามานะมันจะมีให้เราปรับอยู่นะครับอ่า นี่ฮะอันนี้เป็นในส่วนของการล็อกอินนะครับ ก็ใช้ ไอ ดี อะไรล็อกอินก็ดูเอานะฮะแล้วก็ setting ตรงนี้นะครับ ภาษานะตอนนี้จะมีอังกฤษนะครับ กับภาษาสเปนนะครับผมอืมแล้วก็นี่ฮะปรับเอานะครับผมนี่ระดับตรงนี้นะครับ ปรับได้เลยเนาะตามนี้เลยนะครับอืมนะคร่าวๆคร่าวๆนะครับผมผมปรับแบบว่าเป็นอ่าหกสิบ เอฟ พี เอส แล้วก็ในส่วนของกราฟิกก็ Ultra เรียบร้อยแล้วนะครับผมเออว่าแต่ภาษาอันนี้มันสเปนหรืออะไรวะเนี่ย <laughs> เออ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้นะครับเอออ่ะโอเค ตามนี้นะฮะ อ่ะต่อไปนะครับ ก็จะมีนี้ด้วยนะฮะเนี่ยกดรับของรางวัลกดเข้ามาครับนี่เห็นไหมมันก็จะมีให้เรากดนี่ปึ๊บโอเค ได้เงินมาด้วยนะฮะ อ่าสะสมไปเรื่อยครับ มันก็จะมีเตือนเนาะประมาณนี้นะครับผมอ่ากระเป๋าเรานะครับ มีอะไรมาใหม่ไหมนี่มีของมาใหม่ครับพันหกนะฮะ อ่าสามารถซื้อได้นะ แล้วก็เอาไปใส่กับ หุ่นยนต์ตัวใหม่ๆ นะครับ ตัวอื่นของเรานะครับผมเนี่ยที่เรามีนะฮะ เอามาใส่กับหุ่นยนต์ไหนใส่กับตัวนี้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ เอ่อ ปืนอันไหนวะ หรือว่าจะเป็นหุ่นยนต์ตัวนี้หรือเปล่า ไม่รู้อันไหนแล้วนะครับ อืม อ่ะโอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปต่อสู้อีกสักรอบดีกว่ามากด Battle ไปฮะ จัดไป Quick Match เหมือนเดิม อืม เนี่ย ระบบการเล่นก็อะไรต่างๆ ก็มีประมาณแค่นี้แหละนะครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับผม อืม รอ สักครู่ประมาณ สิบห้า วินาทีครับมาแล้ว โอเค จัดไปฮะ เอาละครับ เนี่ยมันจะมีทั้งบอทมีทั้งคนจริงๆครับอยู่นะฮะ เอ
Three,
ลุย
two, one, go.
แรงยิ่งสูงก็จะยิ่งเจอคนจริงๆนะครับ นู่นอยู่นู้น ยิงไปเลย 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 ยิงไหมครับ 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 อืม reload ก่อน reload ก่อน reload อาวุธไว้ให้มันเต็มไว้ก่อนจะดีที่สุดนะครับ เวลายิงจะได้แบบมัน นี่ไอ้ตัวนี้ ด้านล่าง ด้านล่าง อุ้ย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  ใจเย็นเพื่อน เพื่อน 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 ลุมมันดิ เอ้า ไปไหนอะ อีกนิดเดียวจะตายแล้ว โอ้โห หลบก่อนนิดนึง เดี๋ยวไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ อ่า มันก็หลบแล้วเหมือนกัน ไอ้ยะ ตูม เรียบร้อยครับผม สวย ไปยึดพื้นที่ก่อน เอาตัวนี้ ยังไม่ยึด ยิงก่อน ยิงก่อน มาอยู่ตรงนี้ มาอยู่ตรงนี้ เรียบร้อย โอเค สวย ขอยึดตรงนี้ก่อนแล้วกัน อ่า ปึ๊บ ยึดไว้ครับ ยึดไว้ครับ อุ้ย ฝั่งสีแดงนำว่ะ เขาไม่ เขาไม่ยิงนะ เขาแบบว่า เอ่อ ยึดพื้นที่มากกว่านะครับ อุ้ย มาแล้ว ไปไหน ไปไหน ไปไหนเพื่อน ไปไหน
Killing spree.
โอเคสวยงาม เราต้องไปยึดข้างล่างครับผม
Ghost.
ไอ้พวกนี้ไม่ยึดเลย เรายึดให้เอง อ่า คะแนนเราขึ้นมาตามเขาแล้วครับตอนนี้ โอเค ปึ๊บ สวย ไป เอาละครับ คะแนนขึ้นนำแล้วครับ อืม ยึดเหมือนเดิมครับตรงนี้ พื้นที่ อีวา โอเค เรียบร้อย ชนะใสๆครับผม อืม เยี่ยมฮะ ก็บรรยากาศตัวเกมคร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นเกมที่ไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนนะครับ เล่นง่ายๆ ใครชอบแนวนี้ก็โหลดได้เลยนะครับ ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเนาะ เออ คลิปนี้ก็เอาไว้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า ช่วงนี้เกมอาจจะไม่ค่อยมี เอ่อ เกมใหม่ๆอะไรเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะ เอ่อ ออกมาอีกสักพักหนึ่งนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวจะแนะนำเกมที่มันแบบน่าเล่นกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เอาเกมประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ ไปละ ไว้เดี๋ยวเจอกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะครับ ไว้เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีทุกคนจ้า